พูดคุยกับคุณกวีชูกิจเกษมค่ะ Head of Research and Content นะคะ สายวิเคราะห์หลักทรัพย์ จากบริษัทหลักทรัพย์พายค่ะ สวัสดีค่ะพี่วีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ วิ่งต่อเนื่องมาแบบโอ้โหไล่ตามไม่ทันเลยนะคะ
<laughs> ครับผมครับ
เรามองยังไงบ้างคะพี่วี
วันนี้เราคงต้องมอง flow เป็นหลักแล้วอะเนาะเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานถามว่าเปลี่ยนอะไรเยอะไหม
ค่ะ
มันก็มีบ้าง แต่มันก็ไม่ได้ฉับพลันขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ถ้าเรามอง flow ที่เข้าประเทศไทยเนี่ยมันมีอยู่สองด้านนะครับ ด้านหนึ่งที่มาจากต่างประเทศ ตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าหุ้นที่เคยเป็นกระแสก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์นะครับ เริ่มถูกแรงขายทำกำไรอาจจะด้วยความที่มันแพงเกินไปส่วนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นด้วยที่นักลงทุนเริ่มมองแล้วว่าเอ๊ะ ความต้องการหรือว่าคนที่ลงทุน AI เนี่ยก็ลงทุนกันไปเยอะละ จากนี้ไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องลงทุน ทางด้าน AI มากขึ้นนัก ก็อาจจะทำให้กำไรของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้เติบโตสูง ก็เลยทำให้มีการโยกเงินเนี่ยเข้ามาหาหุ้นในกลุ่ม defensive มากขึ้นนะครับเราปรากฏว่าหุ้นที่มี defensive เยอะๆ ก็คือหุ้นในประเทศไทยครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เห็นเงินเคลื่อนย้ายเข้ามาใน ตลาดหุ้นไทยอาจจะประกอบเรื่องด้วยเรื่องการเมืองที่นิ่งด้วยนะครับ เราก็เห็นค่าเงินบาทถึงแม้ว่าจะมีแกว่งบ้าง แต่ก็ต้องยอมรับว่าในช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมาเงินบาทแข็งค่ามากที่สุดในเอเชียนะครับ จะชนะญี่ปุ่นด้วยถึงแม้ว่าญี่ปุ่นค่าเงินเยนจะแข็งแต่เราแข็งเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์มากกว่า อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เป็น flow ที่ไหลเข้ามาจากต่างประเทศ ส่วนในประเทศเราก็มี flow ก็คือวายุภักษ์นะครับ 1.5 แสนล้านบาท ก็เริ่มต้นจากขายให้รายย่อยก่อน รายย่อยไม่เอากองทุนเตรียมรับรวบนะครับ เพราะว่าสถาบันเนี่ยเขาอยากได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ
มันจะมีการลงทุนที่ไหนเนาะการันตีผลตอบแทนขั้นต่ำ
อาค่ะ
นะครับแล้วก็ปล่อยให้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามดัชนีที่เพิ่มสูงขึ้น แล้วก็คุ้มครองเงินต้นนะครับ ผมว่าดีกว่าตราสารหนี้อีกนะฮะก็เป็นไปได้ว่าพวกสถาบันประกันชีวิตประกันภัยกองทุนนะครับกบข.ประกันสังคม ถ้ารายย่อยซื้อกันไม่เต็มวงเงิน ก็เป็นโอกาสของพวกเขาที่จะเข้าไปซื้อนะครับนั่นคือที่มาว่าทำไมเขาขายรายย่อยก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขากลัวสถาบันซื้อแล้วหมดไปเลย
ค่ะ
1.5 แสนล้านก็เข้ามาแน่ๆ ก็จะเขาบอกว่าจะซื้อในเซ็ต100แล้วก็มี ESG ก็คล้ายๆกับ LTF นะครับที่เปิดกองใหม่นะครับที่เริ่มปีนี้เหมือนกันนะครับซื้อกองทุนผ่านทาง ESG เหมือนกันนะครับ ก็มี2กระแสเลยในประเทศที่จะเป็นกองทุนที่ไหลเข้ามา ดังนั้นเนี่ยมันทำให้ยังมีแรงซื้อถึงแม้ว่าพอจะมีขายก็ไม่กล้าขายเนาะถึงเห็นโฟลขนาด200,000
ใช่ค่ะ
ล้านเนี่ยที่จะเข้ามาช่วงปลายปีเนี่ยจะขายก็แบบเฮ้ยจะขายทำไมวะจะมีคนมาดันขึ้นเราอีกตั้ง200,000
<laughs> ค่ะ
ล้าน
ใช่ กลัวไม่ได้ต้นทุนนี้แล้ว
แล้ว มันขายแล้วจะได้ซื้อคืนหรือเปล่าเอางี้ดีกว่าถ้าซื้อได้ไม่ที่ไหร่นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวเศรษฐกิจไทยเองจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้แย่เนาะ
ค่ะ อะฮะค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวงบประมาณเข้ามาปี68ต่อเนื่องนะครับปีที่แล้วไม่ต่อเนื่องแต่ปีนี้งบปี68จะต่อเนื่องละแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นส่งออกก็ดีขึ้นแล้วก็เดี๋ยวมีแจกเงินด้วยใช่ไหมครับนโยบายของภาครัฐในการแจกเงิน
ค่ะ
และกระตุ้นเศรษฐกิจนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆที่จะตามออกมาเป็นขบวนเลยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะออกมาเป็นขบวนเลยจนถึงสิ้นปีเลยนะครับ
อืม
เพื่อแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้เรามีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะครับมันเป็นเกราะป้องกันที่ดีนะสำหรับความมั่นคงของรัฐบาลแล้วก็ตลาดหุ้นเป็น
ค่ะ อือฮึ
ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมมีความรู้สึกว่ารัฐบาลชุดนี้นำโดยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยน่าจะมองตลาดหุ้นเป็นดัชนีชี้นำนะครับ
ค่ะ อะฮะ
ในการที่ว่าทุกคนพอใจได้พอใจ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าตลาดหุ้นก็จะได้อานิสงส์จากเรื่องนโยบายของภาครัฐที่จะออกมากระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นอีกมากมายนะครับดังนั้นคือถามว่าหุ้นกลุ่มไหนได้ประโยชน์หรือแพงก็ต้องถามพี่ก็ต้องบอกพี่ก่อนมันก็แทบทุกกลุ่มอะเนาะ
ค่ะ อะฮะ
ครับ ยกเว้นพลังงานกับเทคโนโลยีเพราะเทคโนโลยีเนี่ยก็คือพวกกลุ่มส่งออก
ค่ะ
สินค้าพวกอย่างฮาน่าเดลต้าเคดีอาจจะได้รับผลกระทบแล้วก็หุ้นกลุ่มไฟฟ้าโรงไฟฟ้าไม่ใช่โรงไฟฟ้าหุ้นกลุ่มพลังงาน ที่โดนเรื่องราคาน้ำมันนอกนั้นผมว่ามันไปได้หมดนะครับมันไปได้หมดหุ้นกลุ่มธนาคารค้าปลีกอสังหาโรงพยาบาลโรงแรม ก็ ลองดูแล้วกันนะครับมัน อยู่ในเซ็ตร้อยอะครับพยายามซื้อหุ้นใหญ่ไว้นะเพราะว่ายังไงกองทุนก็ต้องเข้ามาซื้อในเซ็ตร้อย
ค่ะ
แล้วตัวไหนที่ เราคิดว่าเราถนัดหรือว่าเราคิดว่าเราเข้าใจตัวพื้นฐานมันดีพอเนี่ยเราก็เข้าไปซื้อตัวนั้นก็ได้ผมคิดว่าน่าจะขึ้นทั้งแผงครับน่าจะขึ้นทั้งแผง
ค่ะ งั้นถามพี่วีแบบนี้เหลือเวลาสั้นๆนะคะตัวไหนที่ต้องมีนะคะติดพอร์ตเอาไว้สำหรับการวิ่งรอบนี้ค่ะ
ค่ะ จริงๆ CPN ก็บอกไปแล้วก็ขึ้นไปแล้ว CPO ก็บอกไปแล้วก็ขึ้นไปแล้ว
<laughs> ค่ะ
แต่ผมมีความรู้สึกอยู่อย่างนึงคือ
ค่ะ
โรงแรมมันขึ้นช้านะอย่างเซนเทลเองมิ้นเอง
อา ค่ะ
AOT เองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเพราะความกังวลผลประกอบการไตรมาส 3อ่ะมันไม่ดีแต่ถ้าให้มองเนี่ยไตรมาส 4กำไรจะดีมากก็เป็นไปได้ว่าเอ๊ะอย่างจังหวะอย่างนี้แหละน่าสนใจอยู่ไม่ก็ไปมองที่อย่างแรกการอย่างเช่นโรงพยาบาล CDMS ก็ยังวิ่งได้ไม่ไกลนะครับพวกนี้ผมคิดว่าก็อาจจะเป็นกลุ่มที่น่าจะเป็น
ค่ะ
follow ตามหุ้นตัวใหญ่ๆขึ้นมาได้ครับแล้วก็พวกนี้ก็
ค่ะ
ESG ก็ดีด้วยนะฮะ
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะพี่วีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ